สวัสดีครับ หลังจากที่นำเครื่องมาซ่อมกับช่างเอ็มแล้ว มาดูนะครับว่าเครื่อง Igeba tf35 จะติดง่ายหรือยากแค่ไหนครับ ดูนะครับ ก่อนสตาร์ทให้ดึง ปุ่ม stop ตรงนี้นะครับ ขึ้นก่อนแล้วก็ กดสวิตช์สตาร์ทครับ เมื่อเรากดแล้วจะได้ยินเสียงคอยนะครับ ให้สูบเลยนะครับ เวลาหยุดให้กดปุ่มเหมือนเดิมนะครับ ให้กดลงนะครับ ใหม่นะครับ อีกครั้งนะครับ ดึงปุ่ม stop ขึ้นนะครับ แล้วก็ กดสวิตช์สตาร์ทนะครับจะได้ยินเสียงคอย พอได้ยินเสียงให้สูบเลยนะครับ หยุดเครื่องเหมือนเดิม โอเคนะครับ